ร้อยแก้วอะ แข็งแข็งเย็นๆอ่ะ
กลาง เดี๋ยว
ลูกตาล ฮะ
ลูกตาลร้อยแก้วใช่ป่ะ
เออเออลูกตาลลอยแก้ว
อ๋อพวกไอติมไม่มีเลย
ไม่มี แล้วสตรอเบอรี่นี่อะไร
อ๋อ
ก็สตรอเบอรี่เกล็ดเกล็ดเกล็ดแข็งอ่ะสตรอเบอรี่แช่แข็งอ่ะ
เอาลูกตาลลูกตาล
เอา
อุ้ยเผ็ดว่ะ ล่อพริกเข้าไป
เอาป่ะ
อันลูกค้ารับเป็นลูกตาลชุดหนึ่งนะคะ
ลูกตาลที่หนึ่ง เอาลูกตาลสองดีกว่าแล้วก็สตรอเบอรี่หนึ่ง
กลับบ้านไหม
แล้วแต่แม่
เบื่อยังอ่ะ
กินให้หมดอะแม่แม่เบื่ออยากแม่อยู่แต่บ้านเบื่อแล้ว หนูทำอะไรแม่ทำอะไรหนูก็กินหมดอะ
สั่ง จาน
ใหญ่กับเล็กไง
เนี่ยยันลายจานใหญ่แค่นี้แล้วจานกลางแค่ไหน
ใหญ่ไปเลย
เออ
ใหญ่ กินไม่หมดต้องอีกวันไปนะ
พอไม่กิน ในวิตามินซีนะ น้ำมูกเริ่มมา
กินได้เก็บของ